สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ เช้านี้ก็มาเดินสำรวจทุเรียนตอนเช้าๆนะครับ ก็จะมาดู ทุเรียนเล็กฝั่งนี้ จะเป็นยังไงบ้างเนาะ วันนี้ก็จะมาดูในส่วนของ การปลูกทุเรียนนะครับ การปลูกทุเรียน แต่ละฤดูกาล เป็นอย่างไรนะครับ เราทำยังไงบ้างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลในส่วนของผิวหน้าดินนะครับ ที่ใช้ก็จะเป็นใช้หญ้า คลุมนะครับ ใช้หญ้าคลุมหน้าดินเอาไว้ เพื่อเป็นการ รักษาความชื้นของผิวหน้าดิน ให้มีความชุ่ม อย่างสม่ำเสมอนะครับ แต่ละฤดูกาลที่ดูแล ก็อาจจะ ไม่มีความแตกต่างกันมาก ก็จะอาจจะมีบ้างเนาะ อย่างเช่นว่า ช่วงหน้าฝนนะครับหน้าฝน ถ้าหญ้ามันขึ้นมา เยอะ เราก็ตัดลงนะครับตัดหญ้าลงให้ต่ำ ให้ต่ำให้เตียน อยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าช่วงไหนที่มีฝนตก ดินก็จะ ได้รับความชื้นมากเกินไป นะครับ มันก็จะแห้งช้าเนาะ ก็อาจจะทำให้รากทุเรียนรากฝอย เกิดความเสียหายนะครับ รากดำรากเปื่อย ก็อาจจะทำให้ทุเรียน มีการชะงัก ไม่เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมก็พยายามตัดลงเนาะหน้าฝน ช่วงไหนที่มีฝนตกบ่อยนะครับ ช่วงไหนที่ฝนทิ้งช่วงไปเราก็ เราก็ปล่อยหญ้าเนาะ เราก็ทำแบบนี้นะครับ เราก็มีวิธีการปรับ ปรับทำนะครับ หน้าฝนตัดหญ้าลงให้ต่ำ ถ้าหญ้าตกถ้าฝนนะครับขออภัยถ้าฝนตกบ่อยๆเนาะ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวเราก็จะ คลุมหญ้าเหมือนกับหน้าฝนนี่แหละนะครับ ผมก็จะคลุมหญ้าเหมือนกัน ก็จะมีการตัดลง ก็ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นมานะครับ แต่จะให้หญ้ามันยาวกว่าหน้าฝน นิดนึงเนาะ เพราะว่าอากาศมันแห้งมีลมนะครับลมจะพัด ผิวหน้าดินมันจะแห้งไวกว่าหน้าฝนนะครับ หน้าฝนมันก็มีความชื้นสัมผัสในอากาศที่ดีกว่าเนาะ หน้าหนาวนี่ก็ มีลมนะครับมีลมอากาศแห้งอย่างนี้นะครับ ส่วนทุเรียนที่ทำดอก ผมก็ตัดหญ้าลงต่ำนะครับ ตัดหญ้าลงต่ำตลอดเลยช่วงนี้นะครับ ทุเรียนใหญ่เนาะ ทุเรียนห้าปีขึ้นไปนะครับ ก็พยายามไม่ให้ดินเนี่ยมีความชื้นมากเกินไปเนาะ มันจะมีผลต่อดอกทุเรียนที่ออกมานะครับ ฟอร์มตาดอกเนาะ เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ก็ใส่ได้ทุกฤดูกาลนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะใส่ ถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็เป็นโทษ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เนาะ ปุ๋ยอินทรีย์ก็มีโทษเหมือนกัน ถ้าใส่เยอะเกินนะครับ เยอะเกินจริงๆนะครับ แต่ถ้าใส่ ใส่เกินที่ว่า เกินกว่าครึ่งเนาะ เอาง่ายๆ เกินกว่าครึ่งที่จะที่จะเกินไปจริงๆเนี่ย ถ้าเราใส่เกินนิดนึงมันก็ไม่เป็นไรอย่างนี้นะครับ ถ้าใส่เยอะไปจริงๆมันก็เกิดนะครับ มันก็มีโทษต่อระบบรากทุเรียนเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ย อินทรีย์นะครับ แต่ถ้าเป็นเศษใบไม้ใบหญ้าเนาะ ที่เราหมัก มันก็ไม่เป็นไรนะครับ เราหมักเป็นผงเนาะ เราก็มาใส่ แทนปุ๋ย แทนปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่ที่ขอบขอบรอบๆผิวผิวเนี่ยผิวโคกที่มัน slope ลงมาเนี่ยใส่ใส่ไปนะครับ ใส่เยอะมันก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ ปุ๋ยธรรมชาติเนาะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยอัดเม็ดนะครับ ถ้าเยอะจริงๆมันก็เป็นโทษเหมือนกัน นะครับ ปุ๋ยเคมี ใส่มากเป็นโทษอยู่แล้วนะครับ เป็นโทษอยู่แล้ว สำหรับปุ๋ยเคมีก็ พยายาม ใส่สลับ เอาตัวกลางเนี่ยลงนะครับ ตัวกลางเนี่ยลงบ่อยๆเนาะ ตัวตัวฟอสฟอรัสเนี่ยลงบ่อยๆนานๆก็มาเพิ่มอย่างนี้นะครับ ฟอสฟอรัสมันก็อาจจะมีปัญหาอยู่นะครับ อย่างเช่นสิบห้าสู่เสมอสิบหกเสมออย่างนี้นะครับ เราก็พยายามปรับใส่อย่างผมก็ปรับเนาะปรับเป็นสิบห้าศูนย์ศูนย์อย่างนี้นะครับ สิบห้า ห้า ยี่สิบหรือว่าสิบห้า เก้า ยี่สิบที่ผมใช้นะสิบห้า เก้า ยี่สิบตอนนี้ก็ใช้กับทุเรียนที่ทำดอกนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันอยู่ที่เราจะใส่เนาะ ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ปุ๋ยเคมีใส่ได้ทุกฤดูกาล ขอแต่เพียงว่าใส่ให้ถูกนะครับใส่ให้ถูกไม่ใส่เยอะเกินเนาะ นะครับ รอบที่แล้วก็ใส่เป็น สิบสอง สาม สาม ให้ซึ่งเป็นอินทรีย์เคมีนะครับเนี่ยทุเรียนเล็ก ตอนนี้ก็ยอดขึ้นมาแบบ ยอด พุ่งแล้วครับยอดเริ่มใหญ่ขึ้นอวบแล้วนะครับ สำหรับใบ ใบก็ ก็ใช้ได้นะครับใบก็ใช้ได้เนี่ยนะครับใบก็ใหญ่อยู่นะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับถือว่ามีความสมบูรณ์ ระดับหนึ่งเนาะ นี่ครับ ในเรื่องของใบเนาะ ผมก็มาทำคลิปเนาะคลิปก่อนเกี่ยวกับการมาใส่อินทรีย์เคมีตอนนั้นนะครับ สำหรับทุเรียนทุเรียนเล็กนะครับ อันนั้นก็จะเป็น จันทบุรีเจ็ดตอนนี้ก็มียอดออกมาเต็มเลยครับ มียอดเต็มเลยต้นนั้นก็ชะนีนะครับชะนี เดี๋ยวเดินไปดูชะนีนิดนึง นี่ครับหญ้าเนาะหญ้าก็ตัดลงนะครับตัดหญ้าลงก็คลุมหน้าดินแบบนี้นะครับเนี่ย เนี่ยก็เห็นหน้าดินอยู่เนี่ยถ้าเรา เนี่ยแหวกหญ้าดูนะครับ มันจะมีความชุ่มอยู่ข้างล่าง เนี่ยตัดหญ้าลงแล้วก็ปล่อยขึ้นมา ทุเรียนชะนีต้นนี้นะครับผมเดินมาดูเจอปัญหานะครับเจอปัญหาแล้วก็ได้แก้ไปแล้ว สวยตลอดนะครับต้นนี้ แทงยอดเนี่ยนะครับแทงยอดแทบจะตลอดเวลานะครับ ผมมาทีไรแทงยอดทุกทีนะครับ ที่ผมทำคลิปมานะครับทำคลิปมาอย่างต่อเนื่องนะ จะเห็นเขาแทงยอด แทบทุกคลิปนะครับต้นนี้เนาะ เดี๋ยวดูนะครับปัญหาที่ผมเจอ อันนี้คือ มาเจอหนอนนะครับไม่คิดว่าจะเจอ อ่าเจอหนอนมันเจาะตรงนั้นนะครับผมก็คิดว่าอะไรผมก็เลย ไปเจาะดูเนาะมันจะเป็นขี้ออกมา อ่าพอเจาะเข้าไปก็เป็นหนอนนะครับหนอนหัวดำอ่าดีที่เรามาเจอก่อนเนาะ อ่าก็นำตัวออกแล้วก็ใช้ปูนปูนเชื่อมหมากเรานี่โปะไว้นะครับ อ่าส่วนตรงไหนที่มันมีลักษณะเป็นดำๆเนาะเราก็ใช้มีดขูด ขูดแล้วก็เอาปูนปูนแดงเนี่ยนะครับป้ายป้ายเอาไว้เนาะ นะครับ อ่าทุเรียนต้นนี้ก็ ไม่เคยเจอปัญหาแบบ อาอาการที่ว่าไฟท็อปนะครับอ่าก็จะมีแต่ จุดสลายสีน้ำตาลนะครับ อ่าซึ่งเป็นเชื้อราเนาะ อ่ามันก็ไม่ถึงกับ อะไรมากมายนะครับอ่าส่วนไฟท็อปที่จะลงที่ ที่โคนต้นเนี่ย ไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเจอเลย ใบก็จะ สวยตลอดเวลานะครับ ก็จะดูแลหลายๆเรื่องนะครับ อย่างเช่นใบแก่เนาะใบแก่เรามาดูนะครับใบแก่ทุเรียนเนี่ยนะครับใบแก่เนี่ยนะครับ ถ้ามันหม่นหมองนะครับถ้ามันหม่นหมองเกินไป ก็ สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับถ้ามันหม่นๆเนาะมีขุย อาจจะเป็นลายแดงเข้ามานะครับต้นนี้ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการที่ รักษาลายแดงนะครับลายแดงเข้า ที่ใบนะครับ ใบมันจะหม่น หม่นหมอง รูปดูจะเป็นขุยนะครับเป็นขุยแล้วก็ โทรศัพท์เคาะใส่หน้าจอโทรศัพท์มันจะไต่ ขาวๆนะครับขาวไต่เต็มหน้าจอแสดงว่าเป็นลายแดง ต้องดูแลนะครับช่วงที่เป็นใบแก่ ดูผิวโคก นี่ครับ ถ้าปลูก ปลูกได้นะครับปลูกได้ลักษณะนี้ ถ้าปลูกได้ลักษณะนี้ทุกต้น ทุเรียนก็จะโตถือว่าโตดีนะครับ ทำไมผมถึงว่าโตดี หนึ่งนะครับ ทำทำโคกเนาะเราปลูกแบบยกโคกนะครับ บางท่านก็อาจจะปลูกที่เนินอาจอาจจะนำไปตั้งแล้วก็โกยดินเข้าอันนั้นก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่มันเสมอเนาะเสมออาจจะเป็นแอ่งนิดหน่อยเราก็ทำโคก แล้วก็ยกเนี่ยยกตัวนี้ขึ้นมานะครับยกโคนต้นเขาขึ้นมา ทำให้เขาเห็นนะครับทำให้เห็นรากเนี่ยรากรากพรขึ้นนะครับ รากพรขึ้นแบบนี้ ปัญหาที่จะเกิดในเรื่องของไฟท็อปเน่าเน่าคอดินเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับมันก็จะช่วย ช่วยเราในเรื่องของเชื้อโรคเชื้อรานะครับถ้าเราทำให้ได้นะครับ เนี่ย โคนต้นนะครับ เนี่ยปลูกให้รากรากโผล่เนาะ รากพรนี่โผล่ มันก็จะลดในเรื่องของเน่าคอดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินลูกรังเนาะหินลูกรังแบบเกล็ดไข่ปลานะครับเกล็ดไข่ปลาเนี่ยครับ มันจะฟูตามเนี้ยนะครับ โคนต้นก็รักษาแบบนี้ โอกาสที่จะเป็นโรคนี่ นะครับโรคเชื้อโรคเชื้อราเข้าที่โคน เนี่ยมันก็จะน้อยนะครับมันก็จะน้อยลงเนาะ บางต้นก็มีความสมบูรณ์เขาก็จะโตดี บางต้นก็ไม่สมบูรณ์แล้วก็ดูแล ส่วนตรงนี้ช่วยนะครับ ก็มายืนในร่มเนาะ เห็น นี่ครับต้นนี้ก็ น่าจะสี่เมตรนะครับปีหน้าผมว่า ห้าเมตรนะครับห้าเมตรนี่ถึง แล้วก็ ปีหน้าเนี่ยจะจะทำดอกนะครับผมจะลองทำดอกดูปีนี้ไม่ทำนะครับทุเรียนชะนีต้นนี้ เพราะว่าเขามีความสมบูรณ์เนาะ มีความสมบูรณ์ก็คือปีหน้านะครับปีหน้าก็จะลองดูนะครับปีนี้งดก่อน ก็ปล่อยให้เขาโตโตแบบต่อเนื่องไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับคลิปก็ยาวมาแล้วประมาณสิบสองนาทีเนาะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ